คนนี้ผมจองแล้วนะ ผมจองแล้วอนาคตให้เป็นภรรยา รับรองไม่มีมาม่าถ้าเกิดว่าฉันรับบทเป็นซอสเธอก็จะเป็นซาร่าก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำจนใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
โอเคเนาะก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมครูมา เอฟ เอฟ วันนี้ผมก็จะมาสอนตัดต่อคลิปเหมือนเคยนะ วันนี้จะเป็นคลิปแบบตัดต่อปรับโทนสีตัดพื้นหลังอะไรประมาณนี้เนาะก็ง่ายๆเนาะ เพราะว่าเออเกมมันเพิ่งอัปเดตมาผมรู้สึกว่าพื้นหลังมันน่าจะตัดง่ายดีเนาะเออเพราะว่าเป็นสีม่วงด้วยเออ จี เอ็ม น่าจะทำมาเฉพาะเลย อยู่ ศูนย์จุดหก ก่อนนะทั้งหมดเลย โอเคนะ เฮ้ยทำไมมันไม่สวยวะ ศูนย์จุดห้า ดู อืม ศูนย์จุดหก ไม่สวยลองเอา ศูนย์จุดเจ็ด แล้วกันเนาะ ทำไมภาพมันแบบนี้วะ เอา ศูนย์จุดหก เนาะโอเค แล้วก็กดบันทึกไป บันทึกไปเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมบันทึกเสร็จเลยละกันเนาะ โอเคนะหลังจากบันทึกเสร็จแล้วให้ทุกคนกดนำเข้ามาเหมือนเดิมนะเอาวิดีโอที่เราไป slow เสร็จเมื่อกี้ออกมาอีกทีนะ แบบนี้โอเคเอาออกมาอีกทีเลยแล้วก็เข้าไปเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมนะแต่หลังจากนี้ให้ทุกคนอ่ะมากดตรงนี้นะให้ทุกคนเลื่อนมาหาตอนที่เราเปลี่ยนชุดนะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ มาตอนที่เราเปลี่ยนชุดเนาะ ลองเลื่อนหากันดูเนาะ โอเคภาพไม่เดินเราจะรู้ได้ไหมเนี่ยโอ้ โอเคสักประมาณแถวๆนี้เนาะ เลื่อนไปเราก็ลองเลื่อนหาดูไปนะทุกคนนะ โอเค ภาพไม่ติดอีกแล้ว เดินดีครับภาพรออะไร ไม่ โอเคนะตอนนี้ก็ได้แล้วนะให้ทุกคนนะกดถูกต้องไปแล้วก็บันทึกไปเหมือนเคยนะ โอเคหลังจากบันทึกเสร็จเดี๋ยวเราก็จะกลับมาทำแบบนี้อีกรอบนะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมกลับมาทำอีกรอบเลยแล้วกันเนาะ โอเคนะมันก็เสร็จไปแล้วนะแล้วก็เอาออกมาอีกทีนะเออ เป็นนาทีแล้วเนี่ยจากคลิปแค่ยี่สิบวินะตอนนี้เป็นนาทีกว่าๆเนาะทุกคนเนาะ โอเคเอาออกมาแล้วก็กดเข้าไปแต่งอีกเติมอีกทีนะกดเข้าเครื่องมือ กดเข้าความเร็วแล้วก็ เลื่อนตัดนะลองให้ให้อันนี้ภาพอันนี้มันเดินไปก่อนนะเผื่อแบบให้ให้เราให้เราให้เราดูว่าเออจังหวะไหนที่เราจะเปลี่ยนชุดนะเนี่ยก็ก็รอให้ไอ้สีเหลืองนี่เดินไปเรื่อยๆก่อนนะ นี่เนี่ยอันนี้เนี่ย เพราะว่ามือถือผมมันช้าไงถ้าเลื่อนไปเลยมันจะภาพมันจะเบลอนะไม่ใช่ภาพมันจะเบลอภาพมันจะตัดเนาะ โอเคประมาณแถวๆนี้เนาะ เนี่ยแถวๆนี้เนาะ เนี่ย ตรงไหมวะ โอเคเนาะ แถวๆนี้นี่แหละเออ ประมาณนี้แล้วก็อันนี้ให้ทุกคนปรับเลื่อนขึ้นมาอีกนะไม่ต้องเอาลงไปเยอะนะ <laughs> คลิปมันตอนนี้คือแบบช้าเกินละตอนนี้อันนี้ลงมาประมาณนี้กี่วิวะเนี่ยเอาอยู่ประมาณนี้เนาะ นะทุกคนเนาะเอาเนี่ยเอาอยู่สักประมาณนี้แล้วก็ปรับลงมาเลยให้อยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ฟุบออกมาแบบนี้โอเคเดี๋ยวผมจะมาปรับโทนสีก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปทีหลังพร้อมกันเลยเนาะ โอเคนะทุกคนนะก็คือความตั้งสีผมจะปรับอยู่บวกสามนะ แล้วก็การปรับโทนสีผมก็จะปรับอยู่บวกสามแล้วเลื่อนมาตรง เอช เอส แอล เนาะก็คือตัวนี้เนาะ กดเข้าไปผมจะปรับอ่าไอ้สีแดงนี่อยู่บวกสองนะแล้วไอ้พวกสีส้มสีเหลืองสีเขียวผมไม่ปรับนะแล้วปรับสีฟ้า S กับ L นี่ปรับลบหกเนาะ แล้วก็สีม่วงปรับอยู่ปรับแค่ S นะเอาเป็นลบหกโอเคแบบนี้แล้วก็บันทึกไปเลยเดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลย โอเคเนาะเราให้ทุกคนย้อนกลับเข้ามาในแอปจีนอีกครั้งแล้วกดเข้าไปหนึ่งทีแล้วบวกคลิปที่ทุกคนบันทึกมานะโอเคกดไปเสียงไปต่อมาก็มากดเพิ่มเสียงคลิปต้นฉบับเนาะโอเคเดี๋ยวผมหาก่อนอยู่ไหนวะเสียงต้นฉบับอยู่ไหน นี่เนาะ โอเคแล้วขั้นตอนต่อมาก็ให้ทุกคนมา mark เนาะฟังไปก่อนแล้วก็จังหวะเปลี่ยนหาเอานะ เนี่ยจังหวะนี้นะ ทุกคนต้องฟังดีๆนะ ไม่งั้นจะเป็นแบบผมคือตอนนี้หาไม่เจอแล้ว โอ้ยลืมเฉยเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ รอให้มันเดินเอาไม่เดินอีกเอาโอ้ท้อ เนี่ยเนี่ยประมาณแถวๆนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอดูอีกทีดีๆก่อนนะ โอ้ย อ่า <laughs> ทุกคนผมหาไอ้จังหวะที่เปลี่ยนไม่เจอป่ะ <laughs> เดี๋ยวผมขอฟังใหม่แล้วกันเนาะ โอ้ <laughs> ท้อกับตัวเอง คือโอเค ประมาณนี้นะ แล้วขั้นตอนต่อมาให้ทุกคนอ่ะมากด มากดแยกนะ อันนี้ อันนี้ไม่เอานะ ข้างหลังนี่คือไม่มีเพลงแล้วเนาะ โอเค แบบนี้นะ แล้วให้ทุกคนเอามากดแยกไอ้ตรงจังหวะที่เราเปลี่ยนชุดเนาะ รอ ภาพไม่เดิน โอเคเนาะ ประมาณนี้เนาะ ให้แยกไปหนึ่งที แล้วอันนี้ก็ให้ทุกคนอ่ะ มากด กดลากลบอันข้างหน้านี้ลงมานะ จนกว่าแบบ เอ่อ ไอ้ที่เราตัดจังหวะที่มันเปลี่ยนชุดอ่ะจะลงมาตรงนะ โอเคเนาะ เอาลงมาเรื่อย โอเค ยังไม่ตรง สิบสี่วิละ ยังอีกเนาะ เอาสักสิบเอ็ดวิแล้วกัน โอ้ยเลยเฉย ประมาณสิบสามวิ เนาะ โอเค สิบสองจุดสามใช่ปะ เอาเป็น สิบสองจุด หกแล้วกันเนาะ ตรงไหมวะ โอเค ได้อยู่ ลองมาดูนะว่าเป็นยังไง เราต้องลองดูก่อนนะ เออ คือเผื่อมันไม่สวยอะไรงี้นะ ทุกคนต้องเข้าใจนะ เออ โอเค รอมันภาพมันเดินนะ คือกดเล่นไปตั้งนานแล้วคือ มึงไม่เดิน โอเค ได้อยู่ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ให้ทุกคนลบไปเลยนะข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวลองมาดูข้างหลังก่อนนะ ผมลืมดูว่ะ ว่ามันสวยไหม นี่ โอเคนะ สวยอยู่นะ อันนี้อ่ะทำไมเพลงมันมาจบตรงนี้บ้าง <laughs> ไอ้เหี้ย เพลงจบไม่ตรง <laughs> โอเคนะ อันนี้ก็ลบทิ้งไปเลยนะทุกคนเนาะ เราไม่เอาแล้ว แบบนี้ โอเค แล้วก็บันทึกไป โอเคนะทุกคนเนาะ หลังจากนั้นให้ทุกคนบวกคลิปเข้ามานะ แล้วให้ทุกคนมาเข้า อ่า กดเข้าแท็บไอ้ตรงที่เราเปลี่ยนชุดนะ กดเข้าไปแล้วเลื่อนข้างล่างเลื่อนมาเลื่อนมาหาคำว่าความทึบแสงแล้วก็คือรูปหยดน้ำตัวนี้กดเข้าไป แล้วปรับอันนี้ลงมาอยู่สักห้าสิบห้านะ โอเค หลังจากนั้นเรากดย้อนกลับหมดเลยนะ กดออกมาแล้วมันจะมีคำว่า canvas เนาะ คือก็คือตัวนี้เนาะ กดเข้าไป แล้วกดเข้าตรงไอ้รูปหยดน้ำนะ ก็คือเบลอเนาะ เอาอันที่สองเนี่ยตัวนี้นะ แบบนี้ โอเค หลังจากได้แบบนี้เลื่อนมาข้างหน้าสุด กดเข้าไปในแท็บนี้หนึ่งที กดคำว่าเพิ่ม overlay นะ เพิ่ม overlay กด stock video แล้วเอาเป็นสีดำออกมานะ สีดำ โอเค อันไหนสีดำอะโอเค ตัวนี้เนาะ เอาออกมาแล้วก็ปรับให้มันเต็มจอไปเลยนะ แล้วกดเข้าคำว่าประกบ กดเข้าไปหนึ่งที แล้วเลื่อนมาข้างหลังหาคำว่านุ่มนวลแบบนี้โอเคแล้วก็ลากมันไว้ลากมาให้มันสุดกับคลิปเนาะ ประมาณนี้โอเค แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะเพิ่ม overlay แต่หลังจากนี้เราจะเอาเป็นสีขาวนะเอาออกมา แบบนี้เราก็ปรับให้เต็มจอไปเหมือนเดิมแล้วก็ปรับแต่ครั้งนี้เราจะเอาเป็นของ overlay นะก็คือตัวนี้เนาะฟุบแบบนี้ โอเคแล้วก็ลากไปให้สุดเหมือนเดิมแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาเพิ่มเอฟเฟกต์กันนะแล้วก็จะมาลองดูว่าเออ มันไม่พออะไรเราค่อยเติมเอานะ โอเคเนาะให้ทุกคนกดเพิ่ม overlay เข้ามาหลังจากนี้ไปหาคลิปพวกบรรดาเอฟเฟกต์มานะ เออเดี๋ยวผมจะเป็นสีออนตัวนี้แล้วก็ ปรับขยายให้มันเต็มจอไปแบบนี้เนาะ แล้วทุกคนกดเข้าคำว่าประกบก่อนนะกดเข้าคำว่าประกบไปหนึ่งทีแล้วกดเข้าคำว่าฟิลเตอร์เนาะโอเคแล้วหลังจากนี้ก็ให้ทุกคนออกมาให้มันไปอยู่ตรงผนังห้องนะเดี๋ยวปรับให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้นะเออ ให้มันเหมือนแบบมันไหลออกมาจากผนังห้องอ่ะทุกคนโอเคเนาะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เอาสักประมาณนี้เนาะ โอเคเนาะ แล้วอย่าลืมกดปิดเสียงไปด้วยนะมันอาจจะมีเสียงด้วย อืม ฟุบปิดไป นี่ ไม่ไม่เหมือนวะตรงนี้หรือเปล่าวะโอเคลอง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 ทำไปนะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวผมจะอยู่ประมาณนี้นะ หลังจากได้ประมาณนี้เนาะเอ้ยไอ้เหี้ยไม่เหมือนวะทุกคนผนังห้องมันต้องแถวนี้ปะ เออวะ แล้วก็เพิ่ม overlay ไปอีกทีนะแล้วก็เอาอันนี้ออกมา แบบนี้เลยแล้วก็ปรับให้มันใหญ่ขึ้นเลยนะปรับให้มันใหญ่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 ไปก่อนโอเค อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยอย่าเอียงดิ เอามึงอย่าเอียงดิโอ้จบแล้วเอียงเฉยเลย แบบนี้นะ โอเค ให้มันได้แบบนี้ เดี๋ยวผมขออันนี้นิดนึงนะทุกคนนะ แบบนี้หลังจากได้แบบนี้แล้วใช่ปะ โอเคมันอ้าวโอ้สั้นเกิน <laughs> เนี่ยเอาเราก็ต้องตัดเข้ามานะให้มันหลังจากที่มันจะจบไปแบบนี้ โอเคอันนี้ก็ปรับออกไปแล้วก็ให้ทุกคนอ่ะกดเพิ่มเพิ่มเพิ่มออกมานะก็คือการกดคัดลอกมันออกมาเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะไปจบคลิปนะแบบนี้โอเค คัดลอกคัดลอกออกมา คัดลอกออกมา เอาอย่าขึ้นบนดีครับอืม อันอันนี้ก็ให้ทุกคนคัดลอกออกมาเหมือนกันนะข้างบนอ่ะเพราะว่าเออมันยังไม่จบกับคลิปไงมันยังไม่เข้าไปจบพร้อมคลิปโอเคคัดลอกมาก่อน อันล่างก็คัดลอกเหมือนเดิมนะทำไปแบบทำไปแบบนี้เรื่อยๆนะ คัดลอก คัดลอกตรงไหนโอเคแบบนี้ จบพร้อมคลิปเปล่าวะไม่จบนะคัดลอกออกมาอีกทีโอเคแล้วอันนี้ก็ให้ทุกคนอ่ะ กดลบไปนะ ก็คือลบไปก่อน เนาะลบไปก่อนนะเนี่ยเนี่ยมันอันนี้มันเป็นแบบนี้ลบไปก่อนนะ โอเคนี่ก็ลบออกไป ประมาณนี้เราจะได้อยู่ประมาณนี้นะแล้วขั้นตอนต่อมาทุกคนอ่ะกดเข้าไอ้ตรงไอ้ตรงรูปอันนี้หนึ่งทีนะกดเข้าไป แล้วกดเข้าคำว่าซีดนะก็คือกดเข้าประกบก่อนเนี่ยเนี่ยประกบตัวนี้เนาะกดเข้าไป แล้วก็เลื่อนมาหลังสุดเอาเอฟเฟกต์อันหลังสุดเลยนะตัวนี้ฟุบเข้าไปแบบนี้ โอเค แล้วก็ทำกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะจนกว่าแบบจะครบทุกอันนะ โอเคเนาะ ฟืบแบบนี้ยาวไปยาวไป เนาะ โอเคเนาะหลังจากได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาใส่ไอ้พวกบรรดาเอฟเฟกต์ต่างๆนานาต่อเลยนะโอเค ต่อมานี่ก็คือให้เราอ่ะมาบวกเพิ่มคลิปไอ้ที่เราไปบันทึกมานะ ก็คือเพิ่มคลิปตัวละครที่เราเอาออกมาเมื่อกี้นี่แหละเออเอาออกมาแบบนี้เลยแล้วก็กดปิดเสียงไปด้วยอย่าลืม แล้วให้ทุกคนอ่ะมากดมาหาไอ้ตรงสีเหลืองแบบนี้แล้วก็กดตัด ไม่ใช่แล้ว กดตัดไปนะฟุบแล้วก็ลบไอ้นี้ออก แล้วก็ข้างหลังนี้ก็จะตรงกันแล้วเนาะแล้วให้ทุกคนอ่ะมากดเข้าคำว่าลบพื้นหลังนะเนี่ยก็คือตัวนี้ กดลบพื้นหลังไปหนึ่งทีนะ แล้วก็รอให้มันลบพื้นหลังก่อน รอนะ ให้ทุกคนอ่ะหลังจากที่มันจะลบพื้นหลังเสร็จเนาะเนี่ยให้ทุกคนเอามาปรับให้มันเต็มจอเลยนะ เอาเอา เริ่มเวอร์ละทุกคนผมเริ่มเวอร์ละโอเคนี่ มันก็ อืม นี่ยังสวยอ่ะเออ โอเคนะ ต่อมาก็คือเพิ่มเอฟเฟกต์นะก็คือกดเข้ารูปกระทากระดาวหนึ่งทีแล้วก็เอาเอฟเฟกต์พื้นฐานนะ โอเคกดหาคำว่าพื้นฐานแล้วก็รอให้มันดาวน์โหลดภาพนะเออมัน รอมันดาวน์โหลดภาพไปนะ ให้ทุกคนมาหาไอ้ที่เอฟเฟกต์อ่าขอบสว่างนะ ขอบสว่างนะทุกคนนะ เออ อยู่ตรงไหนวะ <laughs> ไอ้เหี้ยเน็ตยังกากเลยโอ้จบแล้ว ขอบสว่างครับคุณอยู่ตรงไหนเน็ตจ้ามึงโหลดเร็วหน่อยเด้อ เอ่อโอเคเนี่ยตัวนี้นะ แล้วก็ให้ทุกคนมาปรับมันขึ้นมาสักอีกสักนิดนะโอเคให้ทุกคนเอาสักประมาณสามห้าสามหกหรือไม่ก็สี่สิบ ก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาอยู่สักสี่สิบเนาะ ประมาณนี้โอเคแล้วก็ปรับลากขึ้นมาให้มันสุดเลย เนาะแบบนี้เนาะ สี่สิบฟุ้งไปเปล่าวะ โอเคเนาะประมาณนี้ แล้วต่อมาก็คือกดบวกอีกทีแล้วต่อไปเอาไอ้ขอบมืดเนาะขอบมืดลองเลื่อนหาดูนะทุกคนนะมันจะมีขอบมืดเนี่ย แต่ไม่ได้ปรับอะไรนะขอบมืดอะ เอาออกมาแบบนี้แล้วก็ลากไปสุดเลย แบบนี้เหมือนเดิมนะ แล้วก็กดเพิ่มเอฟเฟกต์อีกทีแล้วก็เอาเบลอนะรอบนี้ก็คือเบลอ หาคำว่าเบลอนะ ไม่ใช่คำว่าเบลอหรอกให้ทุกคนดูว่าอันไหนมันเบลอก็เอาเนาะ อ่า อันไหนเบลอวะอันนี้เบลอเยอะไปเปล่า โอเคเนาะ อันนี้แหละเบลอของจริงแหละ อันนี้แหละ อ่าอย่าค้างดิ โอเค แล้วก็ลากมาสุดเลยนะ แบบนี้ โอเค หลังจากลากมาสุดแบบนี้แล้วใช่ปะ ต่อมาให้ทุกคนอะมาเพิ่มอ่า overlay นะ กดบวก overlay แล้วก็เพิ่มเป็นสีนะ ลองให้ทุกคนเลื่อนหาดู อ่า อยู่ไหนวะ <laughs> สี สีชมพูอยู่ไหนจ้า อ่า โอเคเนี่ย สีชมพูนะ เอาออกมา แล้วก็ปรับขึ้นมาให้มันเต็มจอ แล้วก็กดประกบ กดเข้าตรง overlay แบบนี้หนึ่งทีนะ กดถูกต้องเลื่อนมาข้างหลัง ให้ทุกคนกดเข้าคำว่า mask นะ ก็คือตัวนี้เนี่ย กดเข้าไป แบบนี้แล้วต่อมาให้ทุกคนอ่ะมาเอาไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงที่เป็นรูปวงกลมนั่นเนี่ย ตรงเป็นรูปวงกลมแบบนี้ แล้วให้ทุกคนดึงอันนี้เข้ามาข้างล่างข้างขวา ดึงเข้ามาแบบนี้ ดึง ให้มันกินตัวละครเรานะ โอเค แล้วก็ไอ้ตรงวงกลมอ่ะ ไอ้ตรงข้างล่างให้ดึง ดึงออกดึงเข้านะ เนี่ยให้มันออร่าไม่ต้องอันนั้นมาก แบบขอแค่แบบมันเป็นออร่าพุ่งอ่ะ นิดเดียวอ่ะ ไม่ต้องดึง ดึงออกมาเยอะนะ เดี๋ยวออร่ามันจะพุ่งมากเกินไปจะไม่สวยเอานะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนนะ เนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณนี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขอปรับก่อน เอาสักประมาณแถวๆนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวขอปรับอันนี้นิดนึงนะทุกคนนะ ออร่ามาทำไมไม่ฟุ้งเลยวะ ทุกคนว่าไหมทำไมออร่าแบบมันไม่ค่อยฟุ้งเท่าไหร่เนาะ โอเคนะ ก็ประมาณนี้ ถูกต้องไปแล้วก็ลองมาดูว่ามันเป็นยังไง สวยไหม โอเค ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยว่ะทุกคน แบบนี้เนาะ โอเค แล้วให้ทุกคนอ่ะมากดเข้าไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยไอ้ตรงที่เป็นลูกศรสลับกันเนี่ย กดเข้าไปหนึ่งทีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว กดผิดไอ้ยา เลื่อนมานะ หาไอ้ตรงนี้เนี่ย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 ลูกศรสลับแบบนี้ เออ เมื่อกี้บอกผิดอันแล้วให้เอาเลขห้านะ นี่ มันจะได้อยู่แบบนี้นะ แล้วก็ลากขึ้นมาสุดเลย ปุ๊บ โอเค เนี่ย มันจะมีบาง บาง บางที่ไม่ออกนะ ก็ทำใจ ได้ประมาณนี้แล้วก็โอเค สำหรับใครที่อยากเพิ่มเอฟเฟกต์อะไรก็หาเพิ่มกันได้นะ สำหรับผมก็จะพอแค่นี้ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเด้อ แล้วอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย โอ้ ลืมเซฟ กดเซฟไปเลย โอเค
連れて進め。
どうしたって勝てない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。